อังมี่หมี
ครับ
จะชอบ
ทอโซ่ล่ามท
จะชอบร้องพ
ี คีรับ
เชตะเกอคู่กัน
ครับ
เดี๋ยวหญิงส่งพ่อ
ครับ
ตะตะตะข้าไปหยอน
ไม่ใช่ ดอชฎาสวมพลัน
ตะตะตะหวนทาน
ครับ
โทปะตะหวนหาร
ครับ เก่งมากครับ
แม่
อะไรลูก จำได้ไหมเอ่ย ถอฐานเข้ามารอง
ถุงเถิงโคบอดอง
อืม
บอปะโทมันโตมาหาว
ค่ะ <laughs> ทอนางมนโทหน้าขาว
ตะเป็นโทหน้าขาว
ครับอ่ะชี้ด้วยลูกชี้ด้วยครับอันนี้อะไรเอ่ย ชี้ด้วยลูกชี้ด้วย
ตัวเท่ายืนย่อง
ครับ อันนี้อะไร
ตัวเด็กไม่มอง
ครับ พูดดังๆลูก
ตัวเด็กตุ้มีวุน
ครับผม
ตัวเต่าหลังคุณ
ต่อเต่าหลังตุง
ตัวเต่าหลังทุน
ตุงลูกตุง
ตุน
อืม
อาถุงเบ็ดถุน
ครับ
ทอนอาหารอวดทน
ครับ
ตึงเทิงทอได้ยัง
ทอธงคนนิยม
ตึงเทิงทอได้ยง
ครับ
หนอหนูขอบควาย
ครับ
ทอหน่อไม้คักเขิน
ครับ
ตะปลาเอิงยัง
ปอปลาตากลม
ลงปลาราโกม
ครับ
ปะพึ่งคางรัง
จ้า ฝอฝา
โถฝาลงคาน
ฝอฝาทนทาน
โถฝาทนทาน
ครับ
รองวางวันตั้น
อืม พอพานวางตั้ง
โถพานวานวน
อืม
วนฟันสะอาดจาง
ครับ
จะจะเจ้าคันไป
พอสำเภากลางใบ
พอจะเข้าไป
ครับ อะไรเอ่ย มอม้า
โคมาคึกคัก
ครับ
โอยักษ์คิ้วใหญ่
ครับผม
พาเรือหายไป
ครับผม
ลอหลิงไรเรา
ครับ
ลอแหวนยองยาว
ครับ
ตัวฉลามเงียบเหงา
ครับ
ตัวนู้สีหมดเงา
ครับผม
ตัวเสือข้าบยอน
สอเสือดาวคะนอง
ตัวเสือข้ามันยอน
พูดตามแม่สิ สอเสือ
เสือเสือข้าบยอน
สอเสือดาว
พระเสือเต้า
คะนอง
ทัดนอน
อืม อะไรลูกอะ อะไรเอ่ย หอหีบ
หนูหีไทยพ่อ
ครับ ลอจุฬา
ตาตูจาข้าไปหยอน
ครับ
ทับปลี
ออ่าง
ออ่านเอียงยอง
ออ่างเนืองนอง
ออ่านเนืองยอง
อันนี้อะไรเอ่ย
ตอนหงตาโต
ฮอนกฮูกตาโต
ครับผม
อืม